ราคามันดีมาก มันเริ่มต้นแค่ 7 ยูโรเท่านั้นนะคะ 7 ยูโร กับการเดินทาง 600 กิโลเมตรบ้าไปแล้ว เดินทางสะดวกประหยัด ดีต่อสิ่งแวดล้อม เดินทางได้รวดเร็ว ย่นเวลาได้มากมาย เดินทางไปกับ Avlo รถไฟฟ้าเร็วสูงของ Renfe สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่บ้านภาคพื้นยุโรป ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่ปันได้พาไปเที่ยวมาดริดแล้ว one day trip in Madrid ของปันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูแล้วก็ปันจะฝากลิงก์ไว้แถวนี้แหละนะ ตามไปดูกันด้วยนะคะ แล้วก็ไหนๆตามไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้มันด้วย วันนี้ปันก็จะมารีวิวการเดินทางของปันค่ะ โดยการใช้รถไฟฟ้าเร็วสูง Avlo ค่ะ รถไฟฟ้า Avlo นะคะ เป็นชื่อย่อมาจาก Alta Velocidad หรือว่าตีเป็นภาษาอังกฤษว่า Ultra Velocity นะคะ หรือ High Speed นั่นเอง เป็นรถไฟฟ้าเร็วสูงแบบ low cost ราคาน่ารัก จับต้องได้แล้วก็เดินทางสะดวกสบาย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ตามมาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกกับปันได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ เริ่มที่เมืองบาร์เซโลนาสู่เมืองมาดริดค่ะ ไปขึ้นที่สถานีบาร์เซโลนาแซนส์ค่ะ ซึ่งเป็นเปรียบเหมือนหัวลำโพงของบาร์เซโลนานะ ก็จะเป็นสถานีใหญ่เลย ส่วนบรรยากาศภายในนั้นนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรกับสนามบินดีๆ นั่นเองค่ะ <laughs> แมวฉันต้องการเข้าเฟรมอ่ะ เสียสติไปละ พิเศษของปันในวันนี้ก็คือการเดินทางโดยการใช้รถไฟฟ้าเร็วสูง แต่เป็นแบบ low cost ค่ะ ถือว่าเป็นบริการใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มให้บริการเมื่อกลางปีที่แล้ว เปิดเริ่มเส้นทางบาร์เซโลนามาดริด มาดริด บาร์เซโลนาตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้ว แล้วก็ได้ขยายเส้นทางเพิ่มนะคะ สู่วาเลนเซียเมื่อเดือนนี้เองสิเพิ่งเดือนกุมภาปีนี้นะคะ ที่ได้ขยายเส้นทางมันเหมือนกับการขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ เราจะต้องมีการ book ตั๋วล่วงหน้านะคะเราจะต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ และสำคัญเลยนะคะ เราควรไปถึงที่สถานีล่วงหน้าเหมือนกับการไปสนามบินล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเขาจะต้องมีมาตรการตรวจเช็คนะคะ สัมภาระของเราก่อนขึ้นรถไฟแล้วก็จะมีการตรวจ ID ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตต่างชาติอย่างเราก็ใช้พาสปอร์ตนะคะ หรือถ้าใครมีบัตร Resident มีบัตร NIE แล้วเนี่ยก็สามารถใช้บัตร NIE เป็นการยืนยันตัวตนก่อนขึ้นรถไฟค่ะ การเดินทางจากมาดริด บาร์เซโลนา บาร์เซโลนา มาดริดนะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเป็นแบบ direct เลยเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 45 นาที แต่ถ้าเป็นแบบที่มีหยุดตามสถานีย่อยๆด้วยเนี่ย จะใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมง 17 นาทีนะคะ เวลาต่างกันไม่มากนะคะ ยังไงก็สามารถเลือกเที่ยวที่เหมาะสมกับคุณได้ค่ะ ในส่วนของรถไฟ Avlo หรือว่ารถไฟ low cost นะคะ เป็นการนำรถไฟเดิมหรือว่ารถไฟ AVE เนี่ยเอามาปรับปรุงนะคะ โดยนำโบกี้ส่วนที่เป็นส่วนของร้านอาหารนะคะบาร์โบกี้นะคะ กับส่วนที่เป็นของ First Class เอาออกให้หมด ที่ที่เปิดกว้างขึ้นมาเนี่ย ก็จับเก้าอี้ผู้โดยสารใส่เข้าไปทำให้ Avlo สามารถจุจำนวนผู้โดยสารได้มากกว่ารถไฟเดิมถึง 20% นะคะ การที่เขาสามารถขายตั๋วได้มากขึ้นนะคะ ก็สามารถให้เขาลดราคาตั๋วให้แก่ผู้โดยสารได้ บนรถไฟนะคะ ก็มีห้องน้ำบริการที่เขาค่อนข้างกว้างขวางสำหรับห้องน้ำสาธารณะก็ถือว่าสะอาดทีเดียวนะคะ ก็มีเตียงที่สามารถกางเพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างก็คือ นางมี Wi-Fi ให้ฟรีจ้า เราสามารถเข้า Wi-Fi ของ Renfe ได้นะคะ ผ่านแอป Play Renfe นะคะ อันนี้ก็แนะนำให้โหลดก่อนไว้ได้เลยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ระหว่างช่องที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ยังมีที่เสียบปลั๊กไฟให้อีก 2 รูนะจ๊ะ สามารถเสียบกันได้ใช้กันได้สะดวกสบายไม่ต้องแย่งกับคนข้างๆนะคะ โต๊ะก็มีให้นะคะ ถังขยะก็มีให้นะคะ จะได้ไม่ทิ้งของเกลื่อนกลาดมีบริการบนรถไฟฟ้าที่ถือว่าครบวงจรมากเลยนะคะ คุณยังสามารถรับประทานอาหารบนรถไฟฟ้าได้อย่างสบายใจเลยค่ะ อีฉันเห็นมาแล้วนะคะ มีคนนึงอ่ะที่นั่งใกล้ๆปานโนะเขาพกข้าวกล่องมา นางพกข้าวกล่องมากล่องเท่านี้ นางคงหิวอ่ะ นางเป็นผู้ชายอ่ะ นางกิน อร่อยอร่อยมากเลย อยากจะชะโงกไปดูว่า เฮ้ย อยู่พกอะไรมา แต่ถ้าคุณไม่ได้พกอะไรติดตัวมาเลยเนี่ย บนรถไฟฟ้าถึงแม้ว่าจะไม่มีโบกี้ร้านอาหารบริการแล้ว แต่ยังมีพวกเครื่องขายขนม ขายเครื่องดื่มอัตโนมัตินะคะ มีทั้งเครื่องกาแฟ มีทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็ยังมีเครื่องของพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งเครื่องเหล่านี้นะคะ สามารถรับได้ทั้งเงินสด บัตรเครดิต และการสแกนจ่ายนะคะ อันนี้ต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่คาดหวังจะไปกดขนมกดน้ำดื่มเครื่องเหล่านี้เนี่ยมันใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต ในช่วงที่รถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์สัญญาณอาจจะไม่มีนะคะ เครื่องอาจจะไม่สามารถทำงานได้ อันนี้ก็ต้องเลือกเวลาไปซื้อไปกดน้ำดีๆนะคะ เราจะพูดถึงการเดินทางแบบ low cost โดยไม่กล่าวถึงราคาคงจะไม่ได้นะคะ ราคาของ Avlo ราคาดีมาก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7 ยูโรเท่านั้นค่ะ 7 ยูโรเท่านั้นถูกมากๆแก คูณเข้าไปเท่าไหร่เองโอ้บ้าไปแล้วว้าวแต่ ทีนี้มันจะมีแต่ 7 ยูโรนี้ยังไม่นับกับการ add on ต่างๆ เช่น ถ้าคุณอยากจะเลือกที่นั่งนะคะ คุณจะต้อง add on มีราคาเลือกที่นั่งอีก 8 ยูโร ถ้าคุณต้องการที่จะมี option แบบว่าเปลี่ยนเวลาเดินทาง เปลี่ยนวันเดินทางหรือว่ายังไม่แน่นอนฉันอาจจะต้อง cancel plan นะ ก็สามารถ add on อีก 8 ยูโรได้นะคะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้คุ้มมาก คุ้มมากๆ ถือว่า ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมาก การคมนาคมนะคะ การเดินทางที่มันดีต่อประชาชนมากๆ นอกจากนั้นถ้าคุณเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า 14 ราคาเป็นราคา fix เลยนะ ราคา fix ของเยาวชนอยู่ที่ 5 ยูโรเท่านั้นนะคะ มีข้อแม้ก็คือต้องเดินทางกับผู้ใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็ มีดอกจันไว้ให้ เก้าอี้บนรถไฟนะ ในหนึ่งโบกี้นะคะ มันจะเรียงกันอย่างนี้ จึ๊ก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 ก็คือหันหน้าเข้าตรงกลางหมดเลย ซึ่งตรงกลางเนี่ยมีโต๊ะกลางไว้อยู่นะคะ โต๊ะใหญ่ ถ้าคุณเดินทางเป็นครอบครัวนะคะ หรือหมู่คณะไอ้โต๊ะใหญ่เนี่ยหันหน้าเข้าหากัน 4 คนเนี่ยก็น่าจะเป็น option ที่ดีนะคะ หรือ ไม่มีหรือก็คือควรเดินทางกับคนรู้จักเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นคุณก็จะต้องนั่งมองหน้ากับคนแปลกหน้าไปเรื่อยๆ 3 ชั่วโมงเนาะซึ่งเราก็ ขี้เกียจปั้นหน้าส่วนของปันเองกับคุณพ่อบ้านก็คือใช้เงิน แก้ปัญหานะคะ <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาจ่ายไปอีก 8 ยูโรเพื่อที่จะได้เลือกที่นั่งนะเลือกโบกี้ที่ 8 ถือว่าเป็นโบกี้ที่โอเคนะคะ ถ้าใครอยากจะ ตามรอยอีชั้นก็สามารถเลือกโบกี้ที่ 8 ได้ อันนี้ถือว่าเป็นความลับระหว่างเรานะคะ แนะนำว่าเวลาที่เราเลือกที่นั่ง ถ้าเรากดแบบเลือกที่นั่ง อย่าไปเลือกโบกี้ที่ 6 เพราะว่าโบกี้ที่ 6 เนี่ยก็คือโซนโบกี้ร้านอาหารเก่านะคะ หน้าต่างทุกอย่างเขาปรับมาแบบที่เป็นบาร์ มีโต๊ะ ยืน หน้าต่างเนี่ยก็จะอยู่สูงกว่าโบกี้อื่นๆนะคะ ที่นั่งนั้นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหน้าต่างจะสูงเกินศีรษะเวลานั่งนะคะ คุณจะมองไม่เห็นวิวใด ๆ อะไรทั้งสิ้นเลย หรือเผลอๆคุณจะไม่มีหน้าต่างเลยนะคะ อันนี้เดินทาง 3 ชั่วโมงก็คิดกันให้ดีๆนะจ๊ะ อย่าหาทำถ้าคุณจะใช้เงินแก้ปัญหาแล้วเนี่ยแนะนำอีกอย่างก็คือ อย่าไปเลือกโบกี้ที่มีเครื่องจำหน่ายขนมอาหารเครื่องดื่มนะจ๊ะ เพราะต่อให้คุณสะดวกในการเดินเข้าไปกดเลือกซื้อขนมต่างๆ แต่คุณอย่าลืมว่ายังมีผู้โดยสารอีก 300 กว่าชีวิตที่ อาจจะเดินมากดนะคะ ทนฟังเสียงเครื่องปี๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปี๊บปุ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 ๊บอะไรอีกมากมาย อย่าหาทำนะจ๊ะ เตือนไว้แล้วถือว่าฉันเตือนไว้แล้วนะ ในส่วนการเดินทางของปันนะคะ ปันเลือกเที่ยวกลางคืน ทั้งขาไปและขากลับ อย่าคาดหวังว่าจะได้เห็นวิวอะไรข้างทางจากคลิปของปัน แต่ปันจะพยายามหาภาพ insert มาให้นะคะ ถ้าไม่คิดมากอะไรเดินทางกลางคืนก็สะดวกดีค่ะ เพราะว่าของปันเนี่ยก็คือทำธุระนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วค่อยนั่งกลับตอนกลางคืนนะคะ ถ้าคุณคิดว่ากลางคืนแล้วเอาไปถึงกลางคืนแล้วจะเดินทางต่อยังไงจะเข้าที่พักยังไง ที่เมืองมาดริดนะคะ รถไฟฟ้าให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงตี 2จ้ะ รถไฟฟ้าเดินทางตรงเวลาทุกอย่างนะจ๊ะไม่เหมือนเมืองไทย ที่นี่ระบบเขาดีกว่าที่เมืองไทยเยอะนะคะ ของป้านและคุณพ่อบ้านนะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาก็คือฉันเลือกที่นั่งกันนะคะ ไปกลับบาร์เซโลนามาดริดมาดริดบาร์เซโลนา2คนใช้เงินไปทั้งหมด 100 ยูโรนะคะ ปันลงคลิปใหม่ทุกวันศุกร์โดยประมาณนะคะ ถ้าไม่ใช่ศุกร์ประเทศไทยก็ศุกร์ที่สเปนนี่แหละ เพราะถ้าฉันตัดไม่ทันก็คือจะได้เวลาวันศุกร์ที่สเปนนะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ